วิ่งงานให้ได้ 20,000 ต่อเดือน ถ้าไม่ถึงเลิกขับแล้วกลับไปทำงานประจำจ้า วันที่ 4 ของการวิ่งงานยอดรวม 2 วันที่ผ่านมา 1,618 บาทที่ 3 ไม่ได้วิ่งขี้เกียจไปเว้ย7โมงเปิดระบบ เชี่ยเพิ่ง7โมงทำไมแดดมันแรงจังวะ วันนี้น่าจะมีสุขกันบ้างแล้วเว้ย ตอนเช้างานโคตรดี แต่ไม่ได้สักงาน ดูมันจ่ายงานมาดิ โอ้โห เป็น10นี่มาอีกละ โอ้โห ไปรับ3โล 30 บาท ลาก่อย เกือบ7โมงครึ่งในที่สุดก็ได้งานที่โดนใจใช่เลย 39 บาทปะ ส่งเสร็จงานเด้งต่อ 30 บาท ส่งมชเอาเรื่อง เฮ้ยค่ารอบ108 บาท ไปไหนวะเนี่ย งานไกลแน่เลย โอ้ไกลขนาดนี้ใครจะไปก็ไป ส่วนผม โอเค ส่งเสร็จเรียบร้อย ยังดีที่ได้งานกลับระยะทางเท่ากัน แต่ราคา Grab กับ Bolt นี่ต่างกันจัดเลยว่ะ งานนี้ลูกค้าให้เอากระเป๋าไปส่ง แต่ลูกค้าตัด1,000 บาท แม่งฝันร้ายชัดๆ ยื่นกระเป๋าเสร็จปุ๊บ งาน Grab เข้าอีก 77 บาท กลับเข้าเมืองไว้วันนี้ได้แต่งานไกลๆแต่ไม่ได้ตีเปล่า